นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ มีเรื่องเล่ามาจากทางบ้านนะครับที่ท่านผู้ฟังท่านเขียนส่งมาให้อาจารย์ยอด เล่าถึงเรื่องของเวรกรรมบาปบุญต่างๆที่ ใครต่อใคร ประสบมานะครับเป็นเรื่องจริงเหตุการณ์จริงทั้งนั้น อย่างเช่นเรื่องของกรรมของคนฆ่าควายเนี่ยการฆ่าควายเนี่ยกรรมของมันมาหลายแบบนะครับหลายรูปหลายแบบ อย่างเช่นเรื่องนี้ เมื่อปีพ.ศ. 2531 คุณประสิทธิ์นี่ย้ายไปรับราชการที่อำเภอหนึ่งในจังหวัดเชียงราย ขณะนั้นบ้านพักทางราชการไม่มีก็เลยไปเช่าบ้านอยู่ บังเอิญบ้านที่ไปเช่านี่อยู่ติดกับบ้านคนขายเนื้อควายชื่อลุงคำทร คุณประสิทธิ์ก็เลยมีความคุ้นเคยกับครอบครัวนี้ดีแล้วก็ได้ทราบว่าเจ้าของบ้านไม่ได้ฆ่าแล้วก็ชำแหละเนื้อในเขตบ้านของตัว แต่จะไปฆ่าแล้วก็ชำแหละในสวนผลไม้ของตนเองซึ่งอยู่ห่างจากบ้านไปราวๆ2 กิโลเมตร ลุงคำทรจะฆ่าควายทุกวันจะเว้นก็แต่เฉพาะวันพระวันเดียว ควายที่ถูกฆ่าและชำแหละรวมแล้วมีจำนวนนับไม่ถ้วนทีเดียว คนทางเหนือตอนบนเนี่ยเขานิยมกินเนื้อควายมากกว่าเนื้อวัวเป็นส่วนมาก อาหารที่นิยมทำกินก็คือลาบควาย ซึ่งเป็นอาหาร จานโปรด สุดคลาสสิกของคนในภาคเหนือตอนบน ยิ่งได้กินลาบควายขมๆยิ่งอร่อยโดยเขาจะผสมดีควายลงไปในลาบด้วย น้ำดีจะทำให้ลาบมีรสขมเรียกน้ำย่อยได้ดี กิจการขายเนื้อควายของลุงคำทรเป็นไปด้วยดีมีฐานะเจริญขึ้น ลุงคำทรก็มักจะกล่าวกับคุณประสิทธิ์ด้วยความภาคภูมิใจว่าครอบครัวแกซึ่งประกอบด้วยลูกหนึ่งเมียหนึ่งพ่อตาหนึ่ง รวมทั้งตัวแกด้วยรวม4 คนก็สบายแล้วมีรถปิกอัพรถ6 ล้อ และมีชีวิตที่สุขสบายคุณประสิทธิ์เองก็ได้แต่รับฟังแล้วก็เห็นจริงตามที่แกคุย ครั้งหนึ่งก็คุณประสิทธิ์เคยถามลุงคำทรเกี่ยวกับวิธีฆ่าควายของแก แกก็เล่าอย่างไม่สะทกสะท้านว่าไม่เห็นมีอะไรยากพลางสาธยายว่า ขั้นแรกก็ผูกควายเข้ากับเสาหลักเรียกว่ากังให้แน่น ขั้นต่อไปก็ใช้ค้อนเหล็กทุบหัวแล้วก็แทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าที่คอเพื่อให้เลือดสดๆไหลออกมามากๆเอาไปทำลาบควาย ดูแกเล่าอย่างไม่สะทกสะท้านพลางทำท่าประกอบคุณประสิทธิ์ก็ถามแกบอกว่าเอ้าแล้วไม่กลัวบาปบ้างเหรอลุงโอ้ยไม่กลัวหรอก ถือว่าเป็นบุญซะอีก ถ้าไม่มีคนฆ่าควายแล้วคนทั่วไปจะเอาเนื้อควายที่ไหนมากินกันล่ะคุณ คุณประสิทธิ์ก็พยักหน้ารับฟังแต่ไม่ได้โต้แย้งอะไรแกทั้งๆที่ในใจก็คิดว่าเนี่ยมันเป็นการทำบาปอย่างร้ายแรงทีเดียว ครอบครัว ลุงคำทรนี่ดูมีฐานะร่ำรวยขึ้นจนชาวบ้านแถบนั้นเรียกแกพ่อเลี้ยงทอน พ่อเลี้ยงเป็นสมญานามที่คนภาคเหนือใช้เรียกคนมีฐานะดีประจำหมู่บ้าน2 ปีต่อมากรรมก็เริ่มเข้ามาเยือนครอบครัวลุงคำทร พ่อตาเริ่มป่วยเป็นมะเร็งที่คอเข้าออกโรงพยาบาลอยู่เป็นประจำไม่นานก็เสียชีวิตลง คุณประสิทธิ์ก็ได้ไปงานศพแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของแกด้วย ปีพ.ศ. 2534 คุณประสิทธิ์ได้ย้ายมารับราชการที่จังหวัดใกล้เคียง พลอยทำให้ลืมเรื่องราวของครอบครัวลุงคำทรไปเสียสนิท กระทั่งวันหนึ่งแกได้รับการ์ดเชิญจากญาติลุงคำทรว่าลุงคำทรในวัย58 ปีได้เสียชีวิตลงแล้ว ซึ่งจะมีพิธีฌาปนกิจขึ้นในวันเสาร์ พอดีคุณประสิทธิ์หยุดงานก็เลยไปร่วมงานศพด้วย พอไปถึงได้ทราบข่าวการตายจากญาติลุงคำทรว่าแกป่วยเป็นมะเร็งที่คอเช่นเดียวกันกับพ่อตาของแก คุณประสิทธิ์ก็ได้พูดคุยกับป้าซึ่งเป็นภรรยาของลุงคำทรว่าจะดำเนินกิจการขายเนื้อต่อไปหรืออย่างไร ก็ได้รับคำตอบจากป้าว่าคงจะต้องเลิกแล้วก็ให้ญาติทำต่อเพราะตัวเองขาดพ่อบ้านแล้วคงทำเองไม่ไหว อีก2 ปีต่อมาคุณประสิทธิ์ก็มีโอกาสไปสัมมนาที่จังหวัดเชียงใหม่ เผอิญได้เจอกับเด็กรุ่นน้องที่เคยรับราชการด้วยกันที่จังหวัดเชียงราย เขาก็ถามผมว่า พี่จำครอบครัวลุงคำทรได้ไหมครับ คุณประสิทธิ์ก็บอกจำได้และได้ถามถึงความเป็นไปของครอบครัวนี้ว่าเป็นอย่างไร จึงได้ทราบจากรุ่นน้องว่าตอนนี้ภรรยาของลุงคำทรได้ขายกิจการทุกอย่างที่มีอยู่ แล้วก็ได้มาอาศัยอยู่กับญาติสนิทของแก เนื่องจากป้าแกเสียใจเรื่องลูกชายคนเดียวที่ได้เสียชีวิตลง ด้วยการถูกแก๊งวัยรุ่นรุมทำร้ายโดยใช้ไม้หน้าสามตีจนหัวแบะ เพราะลูกชายเรียนหนังสือไม่จบแถมยังติดยาบ้างอมแงม แล้วก็ยังไปข้องแวะกับพวกแก๊งค้ายาบ้าเกิดขัดผลประโยชน์กันก็เลยจบชีวิตลงด้วยการฆาตกรรม คุณประสิทธิ์ฟังเรื่องราวครอบครัวลุงคำทรแล้วรู้สึกรันทดหดหู่ใจเหลือประมาณ เวรกรรมเอ้ยครอบครัวที่สมบูรณ์สุขกลับมาพบบทสรุปที่แสนสะท้อนใจ พอแกคิดถึงเรื่องนี้ทีไรก็ทำให้เชื่อโดยสนิทใจว่าเวรกรรมน่ะมีจริง ผู้ที่ทำกรรมดีย่อมได้ดีแม้ว่าจะช้าหน่อยแต่ผู้ที่ทำกรรมชั่วก็ได้ย่อมได้รับสิ่งชั่วเป็นสิ่งตอบแทนเช่นเดียวกันครับ เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับควายเหมือนกันนะครับ นายฮ้อยเถื่อนนายฮ้อยนี่ไม่ใช่ชื่อคน แต่เป็นตำแหน่งหรือว่าคำเรียกผู้ที่มีอาชีพค้าควายด้วยการต้อนควายไปขาย ในแถบชนบทอีสานสมัยก่อนการจะเป็นนายฮ้อยได้ต้องมีบารมีมีความรู้ความสามารถ และก็เป็นผู้นำที่ขาดไม่ได้คือต้องมีเวทมนต์คาถาป้องกันตัว ทั้งร่างกายแขนขาเต็มไปด้วยรอยสักอักขระโบราณดูแล้วสะดุดตา ลุงคำหรือว่านายฮ้อยคำเนี่ยเป็นนักค้าควายที่มีชื่อเสียงไม่ค่อยดีนัก ตัวเตี้ยม่อต้อเนายฮ้อยส่วนใหญ่ไปหาซื้อควายจากชาวบ้าน แล้วก็เอาไปขายต่อบวกกำไร ตามแต่จะตกลงกัน ลุงคำเป็นนายฮ้อยยุคใหม่มีรถขนย้ายควายอย่างสะดวกกว่าแต่ก่อนมาก การขโมยควายจึงง่ายกว่าด้วยแค่ต้อนให้มันขึ้นรถก็จบ นี่ก็เลยเป็นช่องทางให้นายฮ้อยคำหาควายไปขายโดยไม่ต้องซื้อให้เสียเงินไม่ต้องลงทุนเยอะ เมื่อทำเข้าบ่อยครั้งเจ้าของควายเองก็จับไม่ได้ไล่ไม่ทัน ฐานะของนายฮ้อยคำก็ดีขึ้นในเวลาอันสั้น ผิดกับนายฮ้อยคนอื่นๆที่กว่าจะซื้อได้กว่าจะต้อนควายเดินไปเป็นฝูงนี่ค้างแรมเป็นเดือนๆแต่เพราะได้เงินมาง่ายก็ใช้จ่ายไปอย่างง่ายดายและฟุ่มเฟือย ทั้งสร้างบ้านหลังใหญ่โตโอ่อ่าเชิดหน้าชูตาซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่ตกถึงลูกถึงหลานมาจนปัจจุบันนี้ ช่วงบั้นปลายชีวิตของนายฮ้อยคำนั้นน่าคิด แม้ว่าเขาจะอายุยืนเกือบ100 ปีแต่ทรัพย์สมบัติที่หามาได้มากมายกลับร่อยหรอ รถราที่เคยมีก็ขายไปหมดไม่เหลืออะไรลูกๆก็แก่ชรามากพอกัน ต้องมาเผาศพลูกหลานที่ตายก่อนตัวเอง ด้วยอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นว่าวันหนึ่งอยากจะกลับมามั่งคั่งเหมือนเดิม ก็เลยไม่สามารถจะมองเห็นสัจธรรมแห่งชีวิตและสังขารได้ เพราะความโลภที่สั่งสมมาทั้งชีวิตหาเลี้ยงชีพโดยทางที่ผิดมาตลอด ทำให้ดวงตามืดบอดดวงจิตมืดมัว ในวัยชรากว่า90 ปีนายฮ้อยคำยังหลงไหลในกลิ่นและสัมผัสของเงินไม่ห่างหาย เมื่อลูกหลานมาห้อมล้อมเฝ้าดูอาการเจ็บป่วยอยู่เต็มบ้านของฝากผลหมากรากไม้ก็มีมาคับคั่ง ล้วนเป็นสิ่งที่แกกินไม่ได้เพราะแกไม่มีฟันจะเคี้ยว แต่ที่แกพออกพอใจมากที่สุดก็คือเงิน ขอแค่ได้จับได้กำได้ดมกลิ่นก็ชื่นใจเปี่ยมสุขอย่างเห็นได้ชัด คืนสุดท้ายนั้นลูกหลานที่ห้อมล้อมต้องแตกตื่นอลหม่านกันเพราะนายฮ้อยมีอาการเพ้อ เร็วเร็วเร็วรีบต้อนมันขึ้นรถเร็ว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 สิวะ เออให้มันได้อย่างนั้น มือไม้ก็ทำท่าทำทางสั่งการไป ตาก็ยังหลับอยู่แกทำอย่างนั้นจนสิ้นใจ นี่แหละที่ว่าจิตดวงสุดท้ายอารมณ์ก่อนตายภาพเหตุการณ์ในชีวิตมันจะมาฉายซ้ำย้อนหลังให้ได้ดูโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ทำบ่อยๆกรรมที่ทำจนชินเขาเรียกอาจินกรรมครับกรรมนี้มีผลหนักและรุนแรงมากทีเดียว เรื่องตกปลาในวัดนี่เป็นเรื่องของคุณนุกูลครับ คุณนุกูลเป็นช่างวาดรูปแล้วก็เป็นครูสอนโรงเรียนชั้นประถม จบจากทางศิลปะมาแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ฝีมือเท่าไหร่ ปิดเทอมหนหนึ่งจึงจะได้กลับบ้านนั่นเป็นช่วงพักผ่อนจากการกรำงานมาทั้งปี ก็หากิจกรรมยามว่างทำไป บ่อยครั้งที่ได้ไปช่วยงานวัดทำโน่นทำนี่ตามแต่ผู้ใหญ่จะใช้สอยไหว้วาน คราวนี้ก็เหมือนกันไปวาดฝาผนังศาลาสวดศพข้างเมรุ เป็น รูปเรื่องราวพุทธประวัติซึ่งแกก็ไม่ขัดข้องและก็เต็มใจเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนั้นยังมีชาวบ้านหลากหลายอายุมาร่วมแรงร่วมมือกันทาสีพื้นบ้าง เก็บกวาดเช็ดถูบ้างตามแต่ถนัดมีเพียงผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่มีงานหนักอยู่คือพูดพล่ามเพื่อสร้างบรรยากาศคลึกครื้นสนุกสนาน ตามธรรมดาเวลามีคนมารวมตัวกันเยอะๆเมื่องานเสร็จสิ้นแล้วผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชื่อสนั่นแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก็มีความเห็นว่าควรจะมีการฉลองกันสักเล็กน้อย ให้ผู้ช่วยไปหาไก่มาต้มกินสักตัวผู้ช่วยก็สนองนโยบายอย่างทันควัน แล้วไก่ที่นำมานั่นก็ไม่ใช่ไก่ที่ไหนละไก่วัดนั่นเองอะ แม้จะมีเสียงคัดค้านอยู่แต่ไหนๆก็เอามาแล้วก็เลยไม่มีใครเอะอะให้เป็นเรื่องเป็นราว เท่านั้นยังไม่พอผู้ช่วยยังนำปลาดุกรัสเซียตัวใหญ่มาอวดอีก2ตัวเพราะกลัวจะไม่พอกินกัน เขายกมาโชว์ในขณะที่ยังติดอยู่กับเบ็ดฝรั่งอย่างภาคภูมิใจ และปลาที่นำมานั้นเป็นปลามาจากสระในวัดนั่นเองทุกคนต่างก็ตกตะลึงกับขนาดของมัน จนลืมไปว่าไม่มีปลาที่ห้วยหรือหนองไหนใหญ่เท่านี้ไปได้หรอก นอกจากปลาวัดที่ประชาชนเข้ามาปล่อย ไว้ในสระเพื่อทำบุญเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา แต่ชะตาของไก่และปลาก็มาขาดวันนี้ ตกเย็นก็เลยกลายเป็นกับแกล้มมันโอชะของคอสุราสายแข็งโดยฝีมือของผู้ช่วยสนั่นเจ้าเก่า หลังจากวันนั้นมาไม่นานผู้ช่วยสนั่นที่ใครๆชื่นชมยกยอก็ล้มป่วยลงโดยไม่ทราบสาเหตุ คนหนุ่มไฟแรงได้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่เพราะว่ามีพี่เป็นผู้ใหญ่บ้านช่วยหนุนกลับล้มป่วยทั้งที่ร่างกายแข็งแรงดี ก็เลยเป็นสิ่งที่น่าแปลกสำหรับชาวบ้านดูหน้าดำคล้ำไม่มีสง่าราศีอะไรลุกไม่ขึ้นนะ ได้แต่นอนสมหมอให้ยามาแล้วก็มาพักดูอาการที่บ้าน ชาวบ้านต่างพูดกันไปต่างๆนานาว่าโดนของเวทมนต์ไสยศาสตร์บ้างเพราะว่าลักษณะผู้ช่วยเป็นคนปากกล้าใจถึงคิดได้ก็ทำเลยไม่เกรงกลัวอะไร แต่มีเหตุผลหนึ่งที่ทำให้สะดุดใจขึ้นมาจากคำพูดของลุงมัคคนายกวัด จะเวทมนต์ไสยศาสตร์ที่ไหน ผีเจ้าที่เล่นงานเอาอะสิ มันไปขโมยไก่กับปลาวัดมากินไม่บอกไม่กล่าวท่านเลย เขตอภัยทานแท้ๆพวกเองอาจจะไม่รู้ว่าก่อนจะตั้งเป็นหมู่บ้านของเราขึ้นมา มีภิกษุชรารูปหนึ่งธุดงค์มาทางนี้แล้วก็ปักกลดจำพรรษาที่นี่จนกระทั่งท่านมรณภาพ ที่สระน้ำเก่าแห่งนี้ล่ะตอนนี้มันกลายเป็นวัดสระน้ำก็กลายเป็นวัด ท่านก็คงหวงแหนแล้วก็เฝ้ารักษาอยู่ก็เป็นได้ แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วจะทำยังไงถึงจะถูกต้องล่ะครับ มีวิธีเดียวคือไปบอกให้มันหาดอกไม้ธูปเทียนขันห้ามาไหว้ขอขมาท่าน เชื่อไม่เชื่อใช่ไม่ใช่ก็ตามแต่แล้วแต่จะว่าลองทำดูก็ไม่ยากเย็นอะไรนี่ ผู้ช่วยสนั่นก็เลยต้องหอบสังขารลุกขึ้นมาให้เมียพยุงร่างถือขันห้าดอกไม้ธูปเทียนมาขอขมาเจ้าที่ ตามที่เขาแนะนำมาแล้วอาการก็ค่อยๆทุเลาลงจนหายเป็นปกติในเวลาอันสั้น ซึ่งเป็นที่น่าแปลกใจของชาวบ้าน แต่ก็ไม่มีใครร่วงรู้เลยว่าตกลงผู้ช่วยสนั่นป่วยด้วยโรคอะไรแล้วได้ยาดีอะไรถึงได้กลับมาหายเร็วเดินเหินได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่คุณพดุงเล่าให้ฟัง คุณพดุงเล่าว่า นายดานี่ทำงานอยู่ที่เดียวกับแกเขาเป็นคนไทยแต่ว่าชอบชวนคนพม่าชนไก่อยู่เป็นประจำ เพราะว่าเขาเลี้ยงไก่ชนไว้ตีพนันวางเดิมพัน วันไหนไก่ของเขาพ่ายแพ้เขา จับมันมัดขาไว้ในกะละมังทั้งเป็น แล้วก็ช่วยกันต้มน้ำให้เดือดจัดพอน้ำร้อนก็เทใส่ลงไปในกะละมังที่มัดไก่ไว้ ไก่ตัวนั้นมันคงจะทรมานมากมันส่งเสียงร้องแล้วก็พยายามกระพือปีกแต่ว่าปีกของมันหักและขาก็ถูกมัดไว้ก็เลยช่วยตัวเองไม่ได้ นายดากับคนงานพม่าก็จะหัวเราะกันอย่างสะใจสมน้ำหน้าไก่ตัวนั้น มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวเขาทำกันแบบนี้อยู่หลายครั้งโดยไม่นึกถึงเวรกรรมว่าจะตามทันตัวเองและแล้วผลกรรมก็ได้ตามมาสนองกับเขา วันหนึ่งนายดาและคนงานพม่าทำงานออกกะกันแล้วเขาก็ชวนคนงานพม่าคนหนึ่งเอาไก่ชนไปตีกันที่จังหวัดสุพรรณบุรี โดยให้คนงานพม่าเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ส่วนเขานั่งซ้อนท้ายอุ้มไก่ไป เฮ้ ถ้าวันนี้กูชนะนะไอ้ไก่ตัวนี้ก็รอดแต่ถ้าไก่ตัวนี้แพ้นะ กูจะฆ่ามึงซะพูดแล้วก็หัวเราะกันไปตลอดทาง แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นในขณะที่ขี่รถกันไปเรื่อยๆได้มีรถกระบะคันหนึ่งเกิดขับตัดหน้าอย่างกระทันหันคนงานพม่าก็รีบหักหลบ แต่ว่าข้างหน้ามีหลุมใหญ่อยู่ก็เลยล้มตีลังกากระเด็นกันไปคนละทิศคนละทาง ปรากฏว่าคนขี่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นส่วนนายดาต้องนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนานกว่าครึ่งเดือน เพราะว่ากระดูกไหปลาร้าข้างขวาหลุดทำให้แขนเล็กลีบลงและก็ขยับไม่ได้ อีกทั้งเส้นเอ็นแขนนั้นก็ตายยกแขนตัวเองไม่ได้ต้องใช้แขนข้างซ้ายคอยประคองอยู่ตลอดเวลา แต่ผลกรรมยังไม่จบลงแค่นั้นหลังจากเขาออกจากโรงพยาบาลได้ไม่นาน วันหนึ่งเมียของเขาพาไปซื้อของที่ตลาดบังเอิญเกิดวัยรุ่นตีกัน ซึ่งในตอนนั้นเขากับเมียกำลังยืนซื้อน้ำเต้าหู้กันอยู่ตรงกระทะทอดปลาท่องโกพอดี ปรากฏว่ามีวัยรุ่นคนหนึ่งเกิดวิ่งมาชนเมียของนายดาน่ะหลบทันแต่ตัวนายดาหลบไม่ทัน เลยเสียหลักล้มใส่กระทะทอดปลาท่องโกเขาอย่างจังเขานอนดิ้นทุกข์ทรมานอยู่กับพื้นเฉกเช่นเดียวกับบรรดาไก่ชนที่เขาเคยเอาน้ำร้อนใส่กะละมังทรมานมันไม่มีผิด คนในตลาดกับเมียของดาก็รีบพาเขาไปส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนปรากฏว่าเขาต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่อีกนานพอสมควร แต่พอบาดแผลเขาหายดีแล้วเนื้อตัวผิวพรรณของเขาก็กลายเป็นแผลเกือบทั้งตัว ดำๆด่างๆน่าเกลียด ทุกวันนี้นายดาทำอะไรไม่ได้เลยเพราะร่างกายของเขาไม่ปกติดูเหมือนคนมีปมด้อย แขนข้างหนึ่งเป็นอัมพาตตัวก็เป็นด่างเป็นดวงเขากลายเป็นภาระของเมียที่ต้องหาเลี้ยง นี่คงจะเป็นเพราะกรรมที่นายดาได้ทำไว้นั่นเองมันถึงตามมาทันเขาในปีเดียวกันแบบนี้ครับ ช่วงปีเดียวเอง ต่อไปเป็นเรื่องตีใหญ่หูหนวกท่านผู้ฟัง ตีใหญ่เนี่ยเป็นลูกชายคนโตของแปะโกกิน ซึ่ง โกกินเนี่ยมีอาชีพขายของชำอยู่ในตึกแถวหลังตลาด และนอกจากจะขายของชำแล้วตีใหญ่ยังขอยืมเงิน ของอาแปะโกกินมาเปิดร้านขายแล้วก็รับซ่อมโทรศัพท์มือถือที่หน้าตลาด ในว่าเป็นธุรกิจที่เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวอีกทางหนึ่ง โดยจะแบ่งใช้คืนเงินที่ยืมมาให้ผู้เป็นเตี่ยในแต่ละเดือน เพราะว่าทางด้านร้านชำก็ยังมีตีกลางกับหมวยเล็กคอยช่วยอยู่ก็เลยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ร้านขายโทรศัพท์ของตีใหญ่ถึงแม้จะเป็นร้านเล็กๆไม่ใหญ่โตอะไรนักแต่ก็จัดว่าครบวงจรไม่ว่าจะขายจะรับซื้อเครื่องเก่าจะรับซ่อมจำหน่ายอะไหล่ขายบัตรเติมเงิน เติมด้วยระบบออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มือถือในร้านของตีใหญ่มีบริการหมดทุกอย่าง เมื่อแรกๆกิจการของตีใหญ่ก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นด้วยความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า แต่พอมาระยะหลังดูเหมือนตีใหญ่จะทำตัวเป็นคนรู้มาก จน จากการดำเนินการค้าอย่างซื่อสัตย์ก็เริ่มมีการตุกติกคดโกงเพื่อหวังกำไรเกินควร เวลาที่ลูกค้ามาเติมเงินค่าโทรศัพท์ด้วยวิธีออนไลน์ตีใหญ่ก็จะเติมเงินให้ไม่ครบ บางครั้งลูกค้าวัยสูงอายุที่รู้ไม่ทันต้องการจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ ตีใหญ่ก็จะนำแบตเตอรี่ที่คุณภาพไม่ดีใส่ให้แล้วโกงราคาเท่ากับแบตเตอรี่ชั้นดี ไม่แต่เฉพาะลูกค้าทั่วๆไปแม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้าที่มาขอใช้บริการเติมเงินโทรศัพท์กับเขาด้วยระบบออนไลน์ จนลูกศิษย์วัดที่ติดสอยห้อยตามมาด้วยท้วงติงเมื่อเห็นว่ายอดเงินนั้นไม่ชอบมาพากล เพราะว่าตัวเขานั้นก่อนที่จะมาเช็คยอดเงินที่คงเหลือในโทรศัพท์มาแล้ว เฮ้ยเฮียตี ทำไมยอดเงินของหลวงพี่มีอยู่แค่นี้ล่ะความจริงมันต้องมีมากกว่านี้สิเฮ้ยจำผิดหรือเปล่าตู้ อัวว่าเติมไม่ครบถ้วนแล้วนะ ตีใหญ่ก็ยังคงยืนกรานทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองได้ทำอะไรลงไป ถ้าไม่ใช่โกงเงินค่าโทรศัพท์ของหลวงพี่ ทั้งเถอะทั้งเถอะแค่ไหนก็แค่นั้นฮะหลวงพี่ท่านตัดบท แล้วค่อยๆเดินจากไปพร้อมกับลูกศิษย์วัดที่มาด้วย ตีใหญ่ก็ได้แต่แอบหัวเราะเยาะไล่หลัง ตีใหญ่ยังคงประพฤติตนเป็นคนคดโกงเกี่ยวกับธุรกิจด้านโทรศัพท์มือถืออันเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารมาเรื่อยๆอย่างไม่เกรงกลัวบาปกรรม และแล้วมันก็เหมือนกับเขาว่าได้อย่างก็เสียอย่าง ตีใหญ่ได้เงินมาจากการโกงก็จริงแต่ดูเหมือนว่าเขาจะโดนเวรกรรมปฏิบัติการเอาคืน เมื่อสุขภาพของโสตประสาททางด้านการรับฟังของเขานั้นเริ่มมีปัญหาและมันก็หนักข้อขึ้นทุกวัน จากแรกเริ่มด้วยการหูอื้อโดยไม่มีสาเหตุ แล้วค่อยๆเพิ่มความรุนแรงขึ้นเป็นลำดับจนถึงขั้นโสตประสาทแห่งการได้ยินของตีใหญ่ ไม่สามารถรับฟังเสียงอะไรในโลกนี้ได้อีกนอกจากความเงียบสงัด หูของเขาไม่สามารถได้ยินสรรพสำเนียงอะไรอีกต่อไปราวกันในโลกอันรื่นรมเนี่ยไม่มีเสียงอะไรเลยสำหรับเขา ตีใหญ่พยายามรักษาอาการหูหนวกของเขาให้หายเขาเวียนเข้าเวียนออกแทบทุกโรงพยาบาลที่ว่าเก่ง ไปหาทั้งหมอแผนโบราณหมดเงินรักษาไปก็มากแต่ก็ไร้ประโยชน์อาการหูหนวกของตีใหญ่ไม่ดีขึ้นเลยตีใหญ่ก็เลยต้องจำทนอยู่ในโลกแห่งความเงียบงันไปตลอดชีวิต นี่คงจะเป็นผลกรรมที่ตีใหญ่ชอบคดโกงเงินค่าโทรศัพท์ของผู้อื่น ซึ่งเกี่ยวกับการสื่อสารด้านเสียงและก็การได้ยินจึงทำให้ตัวเขาอยู่ดีๆต้องกลายเป็นคนหูหนวกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ มาเรื่องปลากันมั่งท่านผู้ฟัง ย้อนเวลากลับไปตอนที่คุณสุวิทย์ยังเด็กเนี่ยมีอายุเพียงไม่กี่ขวบตอนนั้นแกยังเรียนหนังสืออยู่ชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเรียนอยู่ในชั้นป.6 ช่วงนั้นแกบ้าเห่อกับการทำกิจกรรมอย่างหนึ่งเป็นอย่างมาก กิจกรรมที่ว่านั้นเชื่อว่าเด็กและเยาวชนไทยจำนวนมากก็คงจะชอบเช่นเดียวกับแกเหมือนกัน แกกับเพื่อนสนิทหลายคนเมื่อว่างเว้นจากการเรียนหนังสือรวมถึงภาระหน้าที่ที่จะต้องช่วยงานบ้าน ก็จะตระเวนไปยังสถานที่ต่างๆซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านมากนัก การเดินไปตามตรอกซอกซอยต่างๆไม่ใช่การเดินออกกำลังกาย แต่มันคือการเดินหาแหล่งน้ำธรรมชาติ เช่นคลองหนองบึงที่มีปลาให้เราได้จับกัน ถ้าเจอแหล่งน้ำที่ค่อนข้างลึกอาจจะไม่ค่อยดีนักสำหรับตัวเล็กๆอย่างคุณสุวิทย์กับเพื่อนๆเนื่องจากไม่สามารถลงไปย่ำน้ำเพื่อจับปลาได้ แต่ถ้าเป็นแหล่งน้ำตื้นๆสักแค่เหนือหัวเข่าไปนิดหน่อยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากมายเลยทีเดียวละ แหล่งน้ำบางแห่งนี่พอเจอครั้งแรกเราไม่แวะมาอีกเลยก็มี เพราะว่าแทบจะไม่มีปลาอยู่ในน้ำให้เห็นเลยแต่แหล่งน้ำบางแห่งมาสัมผัสแล้วก็ต้องแวะเวียนมาอยู่บ่อยๆเพราะมีปริมาณปลาค่อนข้างเยอะพอสมควร ช่วงนั้นไม่รู้เป็นอย่างไรชีวิตของคุณสุวิทย์กับเพื่อนๆส่วนมากจะวนเวียนอยู่กับการไปจับปลานอกบ้าน ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็มีความสุขความเพลิดเพลิน ปลาที่จับได้สุดท้ายแล้วก็นำไปขายต่อให้พวกผู้ใหญ่ในราคาถูกๆเอาไว้เลี้ยงเล่นๆเองบ้าง นำไปปล่อยในบ่อน้ำบ้านเพื่อนบ้างแต่สำหรับจะนำมาทำเป็นอาหารกินนั่นลืมไปได้เลยเพราะว่า ทุกคนทำอาหารกันไม่เป็นเลย จนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ฝนตกลงมาหนักมากแล้วก็ตกติดต่อกันหลายวัน ส่งผลทำให้ทั่วทั้งกรุงเทพมีน้ำท่วมอย่างมากและนั่นก็ทำให้ซอยบ้านคุณสุวิทย์ รวมไปถึงภายในบ้านของแกมีน้ำท่วมขังครอบคลุมแทบจะทุกพื้นที่ พอน้ำท่วมขนาดนี้ผลที่ตามมาก็คือโรงเรียนหรือว่าสถานศึกษาในกรุงเทพต้องปิดเรียนติดต่อกันเป็นเวลานานเป็นเดือนเลยทีเดียว ตลอดระยะเวลา1 เดือนที่น้ำท่วมและโรงเรียนปิดคุณสุวิทย์กับเพื่อนๆไม่ต้องออกไปจับปลาอย่างแหล่งน้ำที่ไกลบ้านอีกแล้ว จับมันในซอยบ้านและภายในบ้านนั่นแหละเพราะมันง่ายแล้วก็สะดวกดี ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไม่ต้องคิดทำอะไรกันแล้วนัดรวมพลพร้อมอุปกรณ์ในการจับปลา แล้วค่อยๆเดินลุยน้ำไปอย่างช้าๆสายตาก็คอยเพ่งดูในน้ำเผื่อว่าจะมองเห็นปลาตัวน้อยๆว่ายเล่นอยู่จะได้จับมันซะเลย เชื่อไหมครับว่าสามารถเดินลุยน้ำกันได้ทั้งวันตั้งแต่เช้าจรดกลางคืนเลย ข้าวปลาอาหารไม่สนใจจะกินกันเลยละบ้านช่องก็ไม่คิดจะกลับกันขอให้ได้เดินตะลุยจับปลาเป็นพอ นั่นคือความปรารถนาอันสูงสุดช่วงนั้น บรรดาเพื่อนๆของแกที่ตะเวนจับปลาด้วยกันในช่วงน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพ มีอยู่คนหนึ่งชื่อเจ้าสื่อเจ้าเล็ก เจ้าเล็กนี่เป็นเด็กผู้ชายที่มีจิตใจค่อนข้างจะนักเลงสักหน่อยพร้อมที่จะชกต่อยกับใครก็ได้ และพร้อมที่จะทำร้ายสัตว์ต่างๆได้เช่นเดียวกัน มีอยู่วันหนึ่งวันนั้นคุณสุวิทย์กับเพื่อนๆซึ่งรวมถึงเจ้าเล็กด้วยออกจากบ้านกันตั้งแต่เช้ามืด โดยเริ่มจากหน้าบ้านของแกแล้วก็เดินไปกันเรื่อยๆระหว่างทางก็มองหาปลาแล้วก็จับปลาไปด้วย แล้ววันนั้นดูมันโชคจะเข้าข้างยังไงไม่รู้เจอปลาเยอะมากเลยทั้งปลาช่อนปลาดุกปลาหมอปลากระดี ไม่รู้พวกมันมาจากไหนจากไหนกัน แต่จะมาจากไหนก็ช่างเถอะขอให้จับได้เยอะๆก่อนแล้วกัน ทุกคนก็เดินตะลุยน้ำที่ค่อนข้างจะสกปรกพอสมควรจนกระทั่งเดินมาถึงหน้าบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งต้องขอบอกมาก่อนเลยว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านร้างมานานหลายปีแล้วไม่มีคนมาพักอาศัยอยู่จะด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ตรงบริเวณของประตูบ้านร้างหลังนั้นมีหอยทากตัวใหญ่พอสมควรเกาะอยู่ประตูบ้านที่เป็นไม้ตัวหนึ่ง มันเหมือนเกาะอยู่นิ่งๆแต่ความเป็นจริงแล้วมันค่อยๆขยับตัวไปอย่างช้าๆและมันน่าจะไปถึงยังจุดหมายที่ต้องการได้หากไม่เจอกับเจ้าเล็กซะก่อน พอเจ้าเล็กมันเห็นหอยทากตัวนั้นมันก็มองหาไม้เสียบลูกชิ้นปิ้งทันที พอเจอมันก็เอาไม้เสียบลูกชิ้นมาทิ่มแทงทะลุเปลือกหอยจนเจ้าหอยโชคร้ายตัวนั้นร่วงหล่นลงไปในน้ำสุดท้ายมันก็เสียชีวิตด้วยฝีมือของเจ้าเล็กนั่นเอง ซึ่งวันนั้นคุณสุวิทย์กับเพื่อนๆก็พยายามห้ามเจ้าเล็กอยู่ตลอดเวลาแต่มันก็ไม่ยอมฟัง ถึงแม้จะพูดถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษมันก็ไม่สนจะสังหารเจ้าหอยทากตัวนั้นท่าเดียวเฮ้ยเล็ก ทำแบบนี้มันฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบาปกรรมมีจริงนะเว้ยไอ้บาปกรรมอะไรไม่กลัวหรอก จากนั้นคุณสุวิทย์กับเพื่อนๆรวมถึงเจ้าเล็กก็เดินออกจากตรงบริเวณนั้นเพื่อจับปลากันต่อไป จนเวลาผ่านไปประมาณ15นาทีเดินไปได้ประมาณสัก200เมตรก็มาถึงบริเวณแห่งหนึ่ง ซึ่งน้ำตรงนั้นค่อนข้างขุ่นพอสมควรเรียกว่ามองใต้น้ำแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลย และตรงบริเวณนั้นนั่นเอง ที่ทุกคนได้เห็นว่าเจ้าเล็กมันได้รับผลกรรมจากการกระทำของมันอย่างรวดเร็ว ในขณะที่กำลังเดินอยู่นั้นขาข้างขวาของเจ้าเล็กเกิดถูกไม้เสียบลูกชิ้นทิ่มเข้าอย่างแรง จนแทงทะลุเข้าไปในเนื้อลึกพอสมควรพอเจ้าเล็กโดนเข้าแบบนั้นมีหรือจะอยู่เฉยได้มันส่งเสียงร้องระงมด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่พวก เพื่อนๆจะรีบเข้าไปช่วยกันพามันกลับบ้านเพื่อมอบเป็นหน้าที่ให้พ่อกับแม่ของมันต่อไป นี่แหละครับที่เขาเรียกว่ากรรมเพียงแต่มันมาเร็วกว่าที่คาดเท่านั้นเองการที่เจ้าเล็กนำไม้เสียบลูกชิ้นไปทิ่มหอยทากจนตาย สุดท้ายมันก็ต้องเจ็บตัวเพราะไม้เสียบลูกชิ้นเช่นเดียวกันครับ